วันนี้พี่ดิวมาถึงช่วงเย็นนะครับ ที่จังหวัดอยุธยาแล้วนะครับ แวะมาที่วัดแม่นางปลื้มนะครับ จริงๆเขาปิดแล้วล่ะเขาปิดแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีคุณลุงเขาบอกว่าเขาเปิดประตูไว้อยากจะเข้ามาเดินดูรอบๆก็ได้นะครับ พี่ดิวก็ไม่เคยมานะครับ มาไหว้แม่นางปลื้มก็ได้ เดี๋ยวพี่ดิวจะขออนุญาตไปไหว้ แม่นางปลื้มก่อนนะครับ วัดแม่นางปลื้มเป็นวัดที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ที่พี่ดิวเดินมารอบๆก็จะอยู่ รอบๆชุมชนหมู่บ้านนะครับ ตรงเนี้ยอยู่ท้ายวัดเลยนะครับ บริเวณด้านท้ายกับองค์ เจดีย์นะครับ ที่คุณลุงบอกมีอายุตั้งหกร้อยกว่าปีแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ศาลแม่นางปลื้มก็จะอยู่ด้านท้ายนะครับ วิธีการไหว้เนี่ยก็จุดจุดธูปห้าดอกนะครับ แล้วไม่ต้องบนสิ่งของอะไรนะครับ ในการขอพรท่านนะครับ นี่ครับก็ในตู้เนี่ยครับ ก็จะมีธูปไว้ให้เราแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ศาลท่านอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่ดิวพาไปดูรอบๆนิดนึงนะครับ ที่สามารถที่จะดูรอบๆได้นะครับ ก็เดี๋ยววนดูรอบๆที่ส่วนใหญ่เขาจะปิดหมดแล้วนะครับ เนี่ยฮะพื้นที่บริเวณไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ว่าตัวอุโบสถที่ผ่านมาตอนแรกอ่ะ ก็มีพระอยู่ด้านหน้านะครับ พระประธานอยู่ ก็ไหว้ได้หลวงพ่อขาว ด้านในอ่ะเขาปิดแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่จะเป็นองค์เจดีย์ แล้วก็ อุโบสถตรงนี้ครับ ที่มีอายุเก่าแก่นะครับ สองส่วนเนี้ยจะมีอายุเก่าแก่ ราวๆหกร้อยปีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับตะกี้มาเล่นกับพี่ดิวอยู่ เขา ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าน่ารักมากเลย เดินมาแล้วขนนุ่มมากเลยเนี่ย ขนนุ่ม หน้าตาหล่อเหลาเลยนะเนี่ย มีไก่ด้วยครับ ไม่รู้ใช่ไก่ชนเปล่า เนี่ยดูความสวยงาม ของโบราณสถานในยุคเก่านะครับเนี่ย ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ คุณลุงที่เขาดูแลที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ยไม่ได้โดนทางฝั่งตอนที่มีสงครามไม่ได้โดนทำลายเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูประตูเก่าตรงนั้นกัน นี่แล้วก็โบสถ์นี้ ที่บูรณะขึ้นมานะครับอุโบสถนี้ เป็นวัดที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่มีความสงบสวยงาม แล้วก็ มีโบราณสถานที่ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ภายในสงบร่มรื่นเนาะ นี่อันนี้ก็ดูโบสถ์เก่านะ เนี่ยดูจาก ตรงด้านหลังคาเนาะ ตรงเนี้ย ในยุคเก่าๆนะจะนิยมเอาพวก ลายคาม มาตกแต่งด้านบน นะครับ ตัวกำแพงวัดนี่ก็ยังเป็นแบบ อิฐประตูก็ยังเป็นประตูไม้แบบขัดๆแบบสมัยก่อน ประตูไม้เนี่ยจะเป็นแบบขัดๆแบบสมัยก่อนเนี่ย ซุ้มก็ดูโอ้โห เก่านะเนี่ย อืม เสียดายนะครับที่พี่ดิวมาแบบ ถึงแบบเขาปิดแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าไปชมข้างในได้ อืม ที่อยุธยาเนี่ยจะมีแบบ โบสถ์เก่าๆโบราณสถานเก่าๆที่ผุดขึ้นมาแบบ ตาม ชุมชนตามอะไรต่างๆเยอะเลยเนาะบางทีขับรถผ่านมาเห็นแบบโอ๊ยอยากจะแวะก็แวะไม่ทันนะครับ เพราะว่าบางทีในชุมชนซอยเขาจะแคบๆนี่โอ้โหนี่ ตกแต่งแบบสมัยก่อนเนาะ เนี่ยจะจะนิยมใช้พวก พวกเนี้ยพวก ลายคามพวก กระเบื้องนะงานกระเบื้องมาตกแต่งนะครับ สงบมาก โอ้มุมนี้สวยมากเลย มุมนี้สวยมากเลย ตอนเย็นสงบนะ ทั้งๆที่อยู่รอบล้อมไปด้วยชุมชนบ้านเรือน แต่ว่าภายในเนี่ยดูสงบมากนะครับ ดูมีความขลังมาก สำหรับวัดแม่นางปลื้มนะครับ แนะนำนะครับ ให้มาถึงอยุธยาเนี่ยก็แวะมาด้วยนะครับ วัดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีประวัติบอกไว้นะครับ ตั้งแต่ ปีพศหนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับ ก็ถือว่าแบบนานและเก่าแก่มากๆเลยนะครับ ที่นี่